ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
ฮัลโหล พาเพิ่ม
บริษัทโตโยต้ามหาสารคามนะครับก็ทำกิจกรรมดีๆนะครับ
ผู้ต่อไปนะ
ร่วมกับลูกค้านะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นงานจัดงานกีฬาแข่งขันฟุตบอลนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทและลูกค้าของโตโยต้ามหาสารคามครับ
ไอ้ผู้สมัครจะมาก่อนฮะ สุวรรณจะมาก่อน โอ้พูดมากครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะครับผม
ผมเนี่ย โอ้ ตกใจทีมนะครับให้ต่อเราพร้อม
นะครับผม นักกีฬานะครับผู้คนมากมายนะครับผมเต็มสนามไปหมดเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับนักกีฬานะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดนะครับเตรียมพร้อมนะครับ
ส่วนแม่ประปามีหนึ่งคะแนนนะครับผม
วอร์มอัพก่อนลงสนามนะครับผม
ส่วนสามชาติเอาเป็นสีส้มกันครับ
ครับผม
ก็สมัครได้ทุกวันเลยครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องยุ้ยนะครับเนาะว่า
แข่งเพื่อนไปแล้ว คู่ต่อไปลงสนามครับ
รู้สึกยังไงน้องยุ้ยนี่เป็นตัวแทนของบริษัทจอยจากใจนะครับผมที่ในทางบริษัทโตโยต้าของเรานะครับ
คู่ต่อไปครับลงสู่สนามเลยครับ
รวมมือกันทำงานมื้อนี้ขึ้นนะครับเดี๋ยวมาถามความรู้สึกของน้องยุ้ยนะครับน้องยุ้ยครับมื้อนี้นะครับสวัสดีครับผมน้องยุ้ยรู้สึกยังไงครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นครับผม
ค่ะกะ
รักษาเวลาด้วยครับ
อ่าโรงงานเฮาเนาะค่ะก็มีการจัดแบบนี้เป็นทุกๆปีประจำปีของเขาอยู่แล้วเนาะค่ะ
รักษาเวลาด้วย
เฮาก็มีความรู้สึกว่าเอออยากให้พนักงานทุกคนเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
แต่ละปีอยากให้มีความสัมพันธ์อยากให้มี อ่า
ลงสู่สนามเลยครับ
มีความ
ชามีสารคามครับนำทีมโดยผู้นะครับ
เป็นกันเป็นพี่น้องเนาะค่ะโรงงานเฮาก็ ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้จัดลงเอ่อจัดแบบนี้ให้พนักงานทุกคนค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ
เวลาอีกเก้านาทีครับแต่ดูเกมแล้วน่าจะพอใจกับผลการแข่งขันที่เสมอกันในสกอร์
ที่กว่า
สอบถาม
นี้ครับ
ความรู้สึกของ นักเตะคุณเนทนะครับคุณเนทเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
มีเช่นครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ชิกวะ ตามไปที่หนึ่งเอายังตีบอลชิกโอ้ย
เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณเนทว่าคุณน็อตล่ะครับคุณน็อตว่ายังไงบ้าง
เกือบไปเข้าแล้วจ้ะ สองประตูต่อศูนย์ครับ
แบ็คซ้ายขาอ่อน <laughs> แบ็คซ้ายขาอ่อนนะครับ
วันการประปาขึ้นนำครับต้องยิงไว้เยอะ
ครับคุณอาร์ตครับคุณอาร์ตเป็นไงบ้างครับ
เพื่อเป็นสถิติของทีมนะครับ
คุณอาร์ตรู้สึกไงบ้างครับคุณอาร์ต วันนี้เต็มร้อยไหมครับ
ไม่มีแรงนะครับ
<laughs> พี่นัทครับพี่นัทวันนี้พี่นัทลงสนามด้วยใช่ไหมครับผม
โอ้โหแต่ว่าเป็นการ จังหวะนี้บอล
อ๋อ พี่นัทบอกว่าพี่นัทบอกว่าสองลูกวันนี้จะเซฟไว้สักกี่ลูกเลยครับวันนี้
แล้ว ไล่ตามเก็บไว้ได้ทัน
อ่าชิวๆง่ายๆเลยนะครับผมสบายๆใช่ไหมครับโอเคครับผม
เก็บไม่ได้
สวัสดีครับเอาละครับตอนนี้นะครับก็ได้เวลาของการแข่งขันแล้วนะครับผม
โอ้โห เอ้าแล้วจิ้มลูกนี้เสียบอลไปกระพุนรอถุงเงินเก็บบอลได้กระพุนรอถุงเงิน
กรรมการนะครับเป่าเรียกนะครับนักกีฬาลงสนามแล้วนะครับ
ออกไปแล้วครับ
อ่า
จังหวะคุมบอล
ครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นการถ่ายภาพรวมนะครับผม
ทำยังไงเราถึงจะต่อบอลหรือว่าใช้จังหวะยิงเข้าไปได้อย่างง่ายดาย
ครับ
ของทีมฟุตบอลที่ทีมงานหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านพาเพลินครับเอาชนะทางด้านพยัคฆ์ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตู
ครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการนะครับเตะกันแล้วนะครับผม
คู่ต่อไปครับ บี เอพีเอส ยูพบกับตาโกดาวเสียบอลแล้ว โอ้โห โรนัลดินโญ่ครับดูน้ำหนี วงคาราบาวครับ ไม่ได้ ในสนามบางครั้งจะไม่ค่อยพูดกันนะฮะเหนื่อยจากนอกสนามมาแล้ว รอบพาฟาร์มครับ ยาไก่ชั้นดี ถอยมาครับ ฟรีคิกอยู่ตรงนี้ หลุดกล้าๆครับกองหน้านี้เขามีความรู้สึกไหมครับเขาไม่ดีใจเลยนะ ผมเห็นเขายิงเข้าแล้วเขาก็มองเพื่อนว่าทำไมไม่เข้า เกมอยู่ครับ เปิดบอลมาที่แดงหน้า ติดบอลขึ้นมาอ้าวแล้วเสียบอลตะข่ายด้านบนเนี่ย ลูกเล่นจากด้านข้างครับ สถานการณ์ไหนที่ป่าก็แพ้ไปครับ ต้องไล่ตามตีเสมอให้ได้ครับ
สนามก็ครับกิจรุ่งเรืองครับทำพิธีเปิดก่อนครับเชิญเชิญเชิญ
ครับผมตอนนี้ก็จะทำพิธีเปิดนะครับเปิดงานนะครับ กีฬาสร้างความสัมพันธ์นะครับทางไมตรีนะครับยอดยาใจครับครั้งที่เจ็ดนะครับผม
ปีนี้มีสี่ทีมนะครับเออมีหกทีม นะครับจะเป็นทีมวี
ซึ่งวันนี้นะครับยอดยา
พี ระหว่าง
บริษัทโตโยต้ามหาสารคามนะครับก็ได้เข้าร่วมกับ
ผู้บริหารยอดยาใจกับผู้บริหารโตโยต้านะครับ
บริษัท ยอดยาใจนะครับผมได้ทำการเข้าร่วมกิจกรรมยอดยาใจครับครั้งที่เจ็ดในวันนี้ด้วยนะครับผม
เชิญซีพีนะครับซีพี นะครับเบทาโกก็มาวันนี้
นะครับ ครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นการแข่งขันนะครับของ ท่านผู้ใหญ่นะครับ ของทางฝ่ายหลายๆบริษัทนะครับที่เป็นพันธมิตรกันนะครับผมที่ได้ร่วมจัดกิจกรรม สานสัมพันธไมตรีนะครับยอดยาใจครับครั้งที่เจ็ดครั้งนี้นะครับ เกมก็จะเป็นไปอย่างเบาๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนนะครับข้อขาก็เริ่มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วนะครับผม แต่ว่าก็ยังแข็งแรงนะครับ
โตโยต้าได้บอลอยู่ครับของบอลอยู่ครับ รู้สึกว่ากองเชียร์ก็จะไกล เสียงดังมาก ต่อไปก็จะเป็น ทางโตโยต้านะครับ เข้าไปแล้ว ส่งเสียงให้สามีหน่อย ไม่เข้าไปนะครับ